สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะเรามาติดตามเจ้าก้านยาวกันต่อครับ กับงานกบบ่อกบคลองฮะ แล้วก็ขุดคลองใหม่ฮะ เมื่อวานใครได้ตามคลิป แรกไปจะเห็นครับว่า คลองเป็นแบบไหน หายไปแล้วครับ คลองเก่าที่คดเคี้ยวเลี้ยวคด กบหายไปแล้วครับ นี่เจ้าก้านยาวเริ่มทำการ ขุดคลองใหม่ฮะ นี่ยิงตรงเลย ของเก่ามันคดเคี้ยวเลี้ยวคดครับ นี่ ยิงตรงเลยฮะ มีการเอาปูนมาโรยนะ โอ้โห เอาแบบเนียบๆไปเลย เอาแบบตรงๆไปเลยฮะ นี่ เพื่อให้น้ำระบาย น้ำมันได้ระบายดีฮะ ไม่มีคดไม่มีเคี้ยวฮะ ตรงๆไปเลยฮะ นี่ ใกล้จะจบแล้วนะ คลองใหม่ครับทำการลอกคลองใหม่กบคลองเก่าเสร็จไปแล้ว ดินนี่ก็เอาไปเทตรงที่มันต่ำๆครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ เปรียบเสมือนว่าวิ่งปากบ่อนี่นะฮะ โอ้ เนียบเลยอาจารย์ทุย เอียงเป็นเอียงครับ slope เป็น slope ครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันต่ำครับ เวลาปลูกยางแล้ว ช่วงเวลาหน้าฝนน่ะ น้ำมันมาขังครับ ขังแล้วกรีดยางไม่ได้ ก็เลยถมไปเลยตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ทำไมดินมันเปียกจังอะ แต่ตรงนู้นนะดินแห้งดีฮะ คูเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ ที่แรกปั้นคูอย่างกว้างยาว ใหญ่ เปลี่ยนแผนครับเจ้าของผมเปลี่ยนแผนครับ ก็เลยว่า เอาคูแบบแค่นี้พอ ไม่ต้องเอาใหญ่ เพราะว่าทำนาฮะ ต้องการพื้นที่ทำนาไม่ต้องการจะปลูก พวก ผลไม้รากไม้บนคูครับ ก็เลย ลดขนาดลงขนาดนี้ เดี๋ยวต้องกลับมาแก้นะ กลับมาแก้ฝั่งนี้ฮะ นี่ ตรงนี้ฮะ มันยาวเกิน เอ้ย มันใหญ่เกินไป เปลี่ยนใหม่ฮะ อ่า นี่ฮะ เทเอาตรงนี้เลยฮะ จ่อๆฮะ สองเกียร์ หกล้อดั้ม เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยหลังฮะ นี่ ดินไม่ได้เอาไปถมไหนเลย ถมตรงนี้แหละ ตรงนั้นก็เหลือหน้าท่อครับ เดี๋ยวแต่งหน้าท่อนั้นอีกหน่อยหนึ่ง ยังไม่เสร็จตรงนั้นเหลืออีกหน่อยหนึ่งฮะ ตรงปากท่อนะ เดี๋ยวแต่งปากท่อให้เขา ให้เรียบร้อย แล้วก็มาเอาคูสะ ด้านนี้ ให้มันเหลือขนาดนี้อีกหน่อยหนึ่งฮะ กบคลองเก่าขุดคลองใหม่ฮะ อืมเมื่อวานถ้าใครได้เห็นคลองเก่านะที่เจ้ากัญญาบอกขอตัวหาปลาไหลก่อน ได้ปลาไหลอยู่สองตัวครับ กับหนูหนึ่งตัว เมื่อวานนะ แหมนี่ เอาแบบเป๊ะๆเลย ลงทุนซื้อปูนขาวมาโรยฮะเอาเชือกดึงให้ตึงแล้วก็เอาปูนขาวโรยตามเชือกครับ ทีนี้แหละตรงดิ่งเลยฮะ ไม่มีคดเลยฮะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้แสดงว่า เป็นคลองเก่านะ นี่ ถ้าคลองเก่าเนี่ยจะรู้เลยดินข้างล่าง รอยทับถม ถ้าคลองใหม่นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เมื่อวานกบไปฮะ ทีนี้มันลื้อใหม่ เอาแบบแนวตรงเลยฮะเจ้าของว่าให้น้ำมันไหลสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ได้พื้นที่ ในการทำนาเพิ่มขึ้น จากคูกว้างยาวใหญ่ ลดเลยได้พื้นที่ทำนาเพิ่มขึ้น น้ำก็ระบายได้ทัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้ดินมา ปรับ จนสวนยางครับตรงเนี้ย เขาบอกว่าเวลาช่วงหน้าฝนนี่ ต้องลุยน้ำมากรีดยางเลยนะ มันต่ำครับบริเวณนี้มันต่ำเพราะมันเอียงอยู่แล้วไง อันนี้มันต่ำ อ่ะงานเหมาเหมาครับ ไม่เตรียมซีเรียสตักเล็กๆน้อยๆก็เอาไป น่าจะจบภายในวันนี้นะผมว่า ก็มันเหลืออีกไม่เท่าไหร่ครับเหลืออีกนิดเดียว ก็จะจบแล้ว จากที่ตรงการยาวไปจนถึงสุดนู่นก็ประมาณอีกแค่สิบเมตร แล้วก็ไปแต่งตรงหน้าท่อให้อีกหน่อยหนึ่ง นะ ดินได้เท่าไหนเอาเท่านั้นครับ ไม่กำหนด ดินในคลองมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นฮะ ไม่กำหนดว่าจะต้องเอาให้มันเต็มนะ ไม่ โอ้อักอบอ้าวจริงครับทุกวันนี้ กรมอุตุก็ว่า พรุ่งนี้จะมีฝนนะ พรุ่งนี้จะมีฝนนี่ผมอุตส่าห์กำลังจะเร่งอยู่ ให้คลองระบายน้ำนี่เสร็จทันครับถ้าฝนตกมานี่โอ้โห คลองก็ยังไม่เสร็จน้ำก็ระบายไม่ทันได้ซวยเลยนะ นี่ เขาว่าน่าจะมีฝนพรุ่งนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามว่ามีไหม แต่กรมอุตุนี่ถ้าเตือนแล้วไม่มีพลาดนะ อย่างน้อยเราก็ได้คลองระบายน้ำเสร็จเรียบร้อยฮะ น่าจะทันอยู่ฮะ โอ้โหข้างหน้านี่ดินทรายนะทรายล้วนๆเลย ดินนี่มันไหลมาไหลมาจากเนินข้างบนป่ายางต้นน้อยต้นเล็กๆฮะ ไหลลงมา มาทับทำให้คลองมันตื้นเขินครับ คลองนี้กว้างประมาณหกเมตรครับ ลึกสามเมตร ความกว้างหกเมตรนะลึกสามเมตรก้นก็จะเหลือประมาณเมตรกว่า สโลปเอียงไปแล้วก้นก็จะเหลือประมาณเมตรกว่าเกือบสองเมตรครับ โอ้ร้อนจริงๆฮะ บรรยากาศ ดูดิทางนู้นนะครึ้มมาแล้ว ท้องฟ้าทางนู้นเริ่มครึ้มมาแล้ว วิ่งกันสองคันครับ วิ่งใกล้ๆเลยเอาหกล้อมาวิ่งแค่สองคันครับโอ้โอ้สะดุดต่อยางนะ หน้ากระเด้งเลย แค่นี้อาจารย์ทุยก็ตักไม่ทันแล้ว แค่สองคันนะ อ่ะเอาต่อยางออกไปฮะ มันเป็นดินทับถมมาครับไม่ใช่ดินสมองอะ ข้างล่างข้างล่างแข็งเลยฮะ โอ้ตรงนี้มีน้ำซึมหน่อยๆ ข้างล่างแข็งดีฮะ ดินมันที่ทับถมลงมาฮะ โอ้โหเละเป็นโจ๊กเลยเด้อ เละเป็นโจ๊กเลยดู ดูดินชั้นล่างอะ ทางเศษไม้เศษอะไรเต็มไปหมดเลย ไหลอะมันนะลงคลองนะทับถมมา อ้าวอ้าวอ้าวไม้ติดฟัน โอ้ไม้เพียบเลยอะ อ่ะหัวหน้าแม็กกระดันปรับให้ครับ นี่ เหลือแค่นี้แหละครับ งานกบคลองเก่าขุดคลองใหม่ฮะ เอาให้มันตรงครับไม่เอาคดเคี้ยว ไม่เอาเลี้ยวคดเหมือนก่อนครับเอาจัดให้มันตรงๆเลยให้สวยงามครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ